ตลาดปิด
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอสวัสดี
วะอะลัยกุมุสสลาม
สมาชิกเครือข่ายเรานะคะ โทษนะคะมามาสายเพราะว่าติดงานนะคะ มาช้าสายเลยเลิก งานเสร็จนะคะก็ ในในฝ่ายประเมิน คุณภาพนะคะเป้าหมายของเราก็คือเราจะรวบรวมในส่วนของอ่าจากทะเบียนจากพัฒนานะคะ ลงสู่งานเราก็คือจะมีในส่วนของเป้าหมายก็คือสินค้าชุมชนแล้วก็สินค้าที่ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารอย่างแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ก็สามารถสร้างงานให้เราได้นะคะ เพื่ออะไรคะหลักการและเหตุผลของเราก็คือเพื่อพัฒนาสินค้า ของชุมชนนะคะให้มีมาตรฐานหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เราที่สามารถมาจดทะเบียนกับเราลงทะเบียนกับเราสามารถนำสินค้าในชุมชนมาจัดตั้งเป็นร้านค้าในแหล่งท่องเที่ยวของเราได้ ในส่วนของฝ่ายประเมินก็จะสำรวจในส่วนของจังหวัดไหนที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนเข้ามาเที่ยวเยอะๆเราก็จะ มาคัดสรรคุณภาพกันแล้วก็วางกันนะคะแล้วก็บทบาทหน้าที่นะคะ บทบาทหน้าอ่า เพื่อพัฒนานะคะเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพและได้รับมาตรฐานฮาลาล อย.และก็มหชนะคะ ตรงกับตลาดต้องการนะคะแล้วก็บทบาทหน้าที่ในส่วนของฝ่ายประเมินคุณภาพก็คือเราจะลงไปสำรวจนะคะตรวจสอบรวบรวมสินค้าและก็จะลำดับว่าสินค้าแต่ละแต่ละอย่างนั้นเราต้องพัฒนาอย่างไรนะคะ แล้วก็แผนแผนการบริหารของฝ่ายประเมินนะคะณตอนนี้ก็คือเราจะเป็นกองงานเพื่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อต้องการให้สินค้าของเรามีมาตรฐานกับหน่วยงานฮาลาลอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็โดยจัดตั้งจัด โดยการดำเนินงานจากคณะกรรมการและ แล้วก็มีการปรึกษาหารือกับสถาบันฮาลาลนะคะ แล้วก็ สถาบันฮาลาลแล้วก็ประกาศ เพื่อสารงานสามารถ ให้ความรู้กับชาวบ้านอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็คือตามความเข้าใจก็คือ ทีมประเมินนะคะสามารถมีความรู้ ได้รับการถ่ายทอดจากสถาบันฮาลาลเพื่อลงไปให้ความรู้กับกลุ่ม ผลิตภัณฑ์แต่ละจังหวัดนะคะ แล้วก็ แผนงานการทำงานของเรานะคะ เราจะมีแผนงานตรวจสอบสินค้าของเราที่มีมาตรฐานนะคะ สี่ครั้งต่อปี นะคะ สี่ครั้งก็คือสี่เดือนครั้งสี่เดือนครั้งเราจะลงไปประเมินนะคะและก็ รวบรวมสิ่งสำคัญก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีเครือข่ายดารา จะต้องมีผลิตผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการนี้จะมีมาตรฐานฮาลาลจากปกตินะคะกว่าจะได้มาตรมามาตรฐานฮาลาลเราต้องเสียตังค์อยู่ที่ผลิตภัณฑ์หนึ่งเจ็ดหมื่นบาทแต่เมื่อไหร่ที่ว่าเราเข้าไป ไปเข้ามาร่วมในส่วนของเครือข่ายเรา เราจะสร้าง แบรนด์มาตรฐานฮาลาลในองค์กรของเครือข่ายเรา จากเจ็ดหมื่นแค่คุณมาสมทบเพียงแค่ สินค้าตัวละห้าร้อยบาท มันจะลดในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพราะอะไรคะปกติสินค้าในพื้นที่ของเราอิสลามของเราก็ฮาลาลโดยตัวอยู่แล้วแต่ถ้าว่าออกนอกพื้นที่เขาก็ต้องการมาตรฐานตรงนั้นเราสามารถที่จะช่วยเหลือในส่วนของค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มคุณภาพของสินค้าชุมชนเรานะคะ ผลสำเร็จของ ทีมประเมินคุณภาพนะคะ ตัวชี้วัดนะคะผลสำเร็จก็คือสามารถนะคะ ทีมประเมินแล้วก็ทีมคณะกรรมการแต่ละจังหวัดนะคะสามารถจัดคอร์สอบรมพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องเพราะเรามีความรู้เรามีโครงการที่ผ่านการอบรมจากสถาบันฮาลาลอยู่แล้วเราก็สามารถลงไปเรียนรู้ สอนให้กับ ชุมชนได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องพึ่งในส่วนของฮาลาลนะคะ แล้วก็สิ่ง ที่สองก็คือสามารถนะคะ ตัวชี้วัดของเราก็คือสามารถพัฒนายกระดับมาตรฐานมาตรฐานผลิตภัณฑ์นะคะ ภายในระยะเวลาสามเดือนนี้จังหวัดละ ห้า นั่นคือแผนงานของฝ่ายประเมินคุณภาพนะคะ จังหวัดละห้ากลุ่มก็คือผลิตภัณฑ์สินค้าแล้วก็ ห้ากลุ่มแหล่งท่องเที่ยวถ้าจังหวัดไหนสามารถเชิญชวนเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับเรานะคะและก็สามารถทำ สามารถทำงาน
ทำงาน
สามารถทำงานกับชุมชนต่างๆได้ ข้อนี้อยากให้การมีมันเป็นคนอธิบาย เป็นเหรอ
ฮะ อะไรนะ
ก็ นะ
อ่านก่อน
อ่าก็คือสามารถทำงานกับชุมชนต่างๆได้ ก็คือ อ่าในส่วนของฝ่ายประเมินนี้เราก็จะมีทีมงานทีมงานแต่ละจังหวัดอยู่แล้วเราก็จะมีกลไกที่จะลงไปปฏิบัติในพื้นที่ทั้งในส่วนของอ่าหน่วยหน่วยงานองค์กรต่างๆและกลุ่มอาชีพต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเราถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ